ไฟตรงนี้กระพริบมาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับน่าจะเป็นไฟแสงสว่างตรงนี้นะครับที่มีไฟค้างอยู่ เกจใช้งานได้ก็ต้องมีไฟอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ขอโทษครับ 0.6 3.8 โวลต์นะครับ นี่เหลือ 3.8 นะ 3.8 ก็ยังใช้งานได้นะครับแต่ก็ตกไปนะครับ อันนี้ 3.8 นี่ 3.8 โวลต์นะครับจริงๆเขาต้อง 5 โวลต์นะครับ 3.8 เหมือนกันนะครับเก็บไป นี่ 3.8 สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ของคุณพี่หลังนะครับ เอาคุณพี่หลังเป็นเรือนไมล์ D-Max นะครับอาการคือ ไฟค้างนะครับคุณพี่ขับรถมาเองเลยนะครับขับมาจากนครนะครับคุณพี่ถอดเรือนไมล์เองนะครับหน้าร้านนะครับแต่คุณพี่ก็รอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ มาดูกันนะครับว่าอาการมันประมาณไหนนะครับบางทีไฟติดค้างเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันจะมองเห็นแต่ ตอนมืดๆนะครับรุ่นนี้มันจะชอบกินหม้อแบตเตอรี่ไปกินไฟไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประมาณไหนคุณพี่หลังและท่านผู้ชมครับผมได้ต่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับคุณพี่หลังเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กุญแจกันนะครับผมจำลองให้ power supply เป็นสวิตช์กุญแจนะครับเปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกนะครับอันนี้เข็มยังไม่กวาดนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจเปิดใหม่อีกรอบนะครับแต่ถ้าเป็นกุญแจรถจะต้องกวาดทุกครั้งนะครับในเข็มกวาดนะครับ อย่างอื่นก็ใช้งานได้นะครับทิป A ทิป B ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ปรับแสงก็ได้นะครับแต่เมื่อปิดสวิตช์กุญแจแล้วจะมีไฟติดค้างอยู่นะครับมีไฟเรือนแสงอยู่อย่างเงี้ยครับอันนี้เป็น supply นะครับก็อาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะแกะหาวัดตัวเสียกันดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างนี้อาการอย่างเงี้ยกินแบตเตอรี่นะครับจอดทิ้งไว้นานๆหม้อแบตเตอรี่เรากระแสค่อยๆตกลงค่อยๆตกลงทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อมบ่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะซ่อมกันเลยดีกว่านะครับคุณพี่หลังและท่านผู้ชม ครับผมคุณพี่หลังนะครับผมถอดเรือนไมล์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดไฟกัน นี้นะครับเดี๋ยวผม ใช้กาวร่วมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ากี่โวลต์ผมต่อไฟเข้าไปแล้วนะครับ ผมจ่ายไฟนะครับ โอเค ไฟตรงนี้กระพริบมาแล้วนะครับนี้เรามาดูนะครับน่าจะเป็นไฟแสงสว่างตรงนี้นะครับที่มีไฟค้างอยู่ เกจใช้งานได้ก็ต้องมีไฟอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ขอโทษครับ 0.6 3.8 โวลต์นะครับ นี่เหลือ 3.8 นะ 3.8 ก็ยังใช้งานได้นะครับแต่ก็ตกไปนะครับ อันนี้ 3.8 นี่ 3.8 โวลต์นะครับจริงๆเขาต้อง 5 โวลต์นะครับ 3.8 เหมือนกันนะครับเก็บ นี่ 3.8 นะครับ เอามาดูกัน นี่ 0.4 0.4 0.4 นะครับหายไปไหนไม่มีไฟแล้วครับมี 0.4 นะครับ 0.5 5 โวลต์นี่ครับอันนี้มี 5 โวลต์ นี่ 0 โวลต์นะครับ 5 โวลต์นะครับเกตนี้ ไฟก็หายไปด้วยนะครับ 0.4 0.4 0 โวลต์ 0.5 นี่ 5.3 โวลต์นะครับ ไฟเกินมานะครับอันนี้เกินมาอันนี้ 5 เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพูด 5.4 ก็เกินมาอันนี้เหลือ 3.8 3.8 นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ วัดไฟหรี่ที่ค้างไว้นะครับ อันนี้ 4.1 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมปิดสวิตช์กุญแจเราดูว่าไฟจะไหลกลับมาครับ ไฟจะเหลืออยู่ที่ 1.5 โวลต์นะครับเหลือ 1.5 โวลต์นะครับอันนี้ กินกระแสไป กินค่อยๆลงนะครับมาโอเคเหลือ 1.5 โวลต์นะครับ นี่ครับมีไฟค้างอยู่แต่เดี๋ยวเราไปตามให้นี้ให้เป็น 5 โวลต์นี่ 5 โวลต์อย่างอื่นก็ปกติครับอันนี้เกินมานะครับ5เป็น 5.3 อันนี้ 5.4 นะครับเกตนี้ 5.3 เดี๋ยวเราไปตามไฟให้กลับมา 5 โวลต์ให้หมดนะครับก็ที่เหลือก็ปกติเลยนะครับ ไฟที่ติดเรือนแสงก็จะปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวัดไฟต่อกันครับ คุณพี่รังนะครับผมได้จัดเรียงระบบไฟให้คุณพี่ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันเลยนะครับผมเปิดสวิตช์กุญแจก่อนเลย โอเคเดี๋ยวผมจะวัดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะบอกค่าไฟคุณพี่นะครับ ว่าผมวัดได้เท่าไหร่ ขออนุญาตใช้กาวร่วมนะครับจับง่ายๆ ผมจะวัดเกจนี้ก่อนเลยนะครับปกติเมื่อกี้อยู่ 3.8 โวลต์นะครับแล้วผมจะวัดดูก่อน นี่ครับมาแล้วครับ 5 โวลต์ อันนี้ นี่ครับ 5 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ มา 5 โวลต์แล้วนะครับ นี่ 5 โวลต์ อันนี้ก็ 5 โวลต์นะครับอันนี้ไม่ต้องทำต้อง 5 โวลต์อยู่แล้วครับ ถ้าเกินมานี่เพี้ยนไปอยู่นะครับ นี่ครับ 5 โวลต์นะครับ นี่ปกติแล้วนะครับมาแล้ว ใช้งานได้แล้วนะครับคุณพี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์กุญแจแล้วผมจะดูว่าเขาคลายไฟไหมนะครับปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เราต้องคลายไฟออกหมดนะครับ โอเคครับ สายคลายออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ประกอบกันนะครับและเทสกันว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ไปทำกันเลยครับของคุณพี่หรั่งครับไปทำกัน ผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของคุณพี่หรั่งนะครับเรามาดูกัน เปิดสวิตช์กุญแจนะครับครั้งแรกก่อนเลย เขายังไม่กวาดนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจครั้งนะครับ เปิดใหม่รอบนี้เข็มต้องกวาดนะครับ นี่ครับกวาดทุกเข็มนะครับแล้วก็ไฟมา ปรับแสงมาดูนะครับปรับได้นะครับ ดูกันนะครับ ทิป A นะครับใช้งานได้นะครับทิป B ใช้งานได้นะครับ สะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 161,199 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ เข็มผม adjust ให้แล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็ นี่0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถยังไม่วิ่งนะครับอยู่บนโต๊ะผมวิ่งไม่ได้แล้วครับ ตรงนะครับวัดรอบก็ตรงใช้งานได้นะครับของคุณพี่หรั่ง เดี๋ยวเทสกันอีกทีนึงนะครับ เปิดใหม่นะครับ กวาดนะครับใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลย เพื่อนๆสามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้ครับ ในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่หรั่งนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลเรือนไมล์ของคุณพี่นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ